นำตัวละครในเรื่องในซีรีส์เออ ผู้ชายที่รักนะคะ อ้าว ตัวแรกมาเลยเลลี่ก็ถุยไม่ใช่ Hello my friend ไงจอร์จรู้สึกไงบ้างที่ได้เป็นนางเอกรู้สึกโง่มากครับฮะ ว่าละครกูโง่หรือเปล่าครับ อืม อ่ะ ตัวต่อไปเลย จอร์จไปได้เลย ได้ครับ โอเค อ้าว เออ ฉันไม่รู้จะเรียกนายว่าอะไร ออกมาเลยว่าอะไร นายครับ เออ นี่นายรู้สึกไงบ้างที่ได้เป็นพระเอก รู้สึกดีมากครับ อ๋อ ดีแล้วแหละ คือบอกเลยนะว่านายจะต้องไปจิ้นกับจอร์จนะ โอเค คือทุกคนคะ เดี๋ยวหนูขอไปคุยกับไอ้นี่ก่อน ได้ครับ โอเค ไปคุยกันมาเสร็จแล้วเมื่อห้านาทีที่แล้ว ห้าวินาทีต่างหากเราเว้ย ก็มีน้องๆ เออ ก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามช่องนี้ไปนานๆนะคะ ถึงแม้เสียงแม่งจะโคตรโง่ แล้วก็ไม่มีเพลงอะไรทั้งสิ้นมีแต่เพลงเกมนะคะ เพราะว่าหนูใส่ไม่เป็น ก็ถ้าเกิดทุกคนชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ บายบุย